สวัสดีครับผม พบพ้อกับผมคนหากินไกลเขตครับผมพี่น้อง มื้อนี้มานะครับ พาพี่พาน้องมาแต่งกิ่งองุ่นเด้อครับ องุ่นไวน์ องุ่นไวน์พี่น้อง ก็ฮกแน่นะครับ แต่ว่าก็กิ่งบ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง แต่ว่ามันฮก ฮกจักหน่อย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง นี่ครับผม เพิ่นเอาหญ้าบ่ทันพี่น้อง ฮกจักหน่อย แต่ก็ตัด นี่ครับผม มันปีนี้นะครับบ่ได้ใช้กรรไกรไฟฟ้านะครับผม หัวปีนะครับ เพิ่นว่าอยากได้ดีๆ จักหน่อยว่าซั่น มันก็บ่ดีคือเก่าล่ะพี่น้อง มันต้นมันบูดมันเบี้ยวนะครับ นี่ครับ มันหนีบบ่ได้ครับ เจ็บมือครับผม หนีบ บ่แม่นหนีบหน่อยๆ ต้นนะครับ มือหนึ่งนี่ก็ได้อยู่ 200 นะครับ 200 กว่าต้นนะครับผม ก็จะฮกหญ้าหนามจักหน่อยพี่น้อง โอ้ หญ้าหนามหลายอย่างเงี้ยครับ ไปก็บ่ได้นะครับผม เอา กวาดหญ้าหนามลงซะก่อนพี่น้อง นี่ครับ มันกิ่งมันตามกิ่งได้ตั้งๆ แบบนี้ครับ เนี่ย ได้ตั้งๆ แบบนี้ครับ มันสิงามนะครับผม เขาเอาไว้สองตานะครับ นี่พี่น้อง เป็นสองตา มีตาหนึ่งอยู่ฝั่งทางนั้นตาหนึ่งนะครับ นี่พี่น้อง กิ่งแบบนี้นะครับ เราก็จะได้แบบนี้ละไว้ มันบ่งามนะครับ พี่น้อง นี่ ระยะห่างก็ เราเอากำปั้นแทกก็ได้พี่น้อง ระยะกำปั้นหนึ่งกำปั้นหนึ่งนะครับ แทกระยะห่างของมันนะครับ นี่ประมาณ 4 นิ้วก็ได้นะครับ พี่น้อง 4 นิ้ว ระยะห่างของมัน 4 นิ้ว 4 นิ้วนะครับ นอกนั้นคือตัดออก มันสิได้ประมาณแปดตาเก้าตาพี่น้อง สภาพอากาศก็มื้อนี้ก็เย็นสบายดีนะครับ บ่ฮ้อน บ่มีแดดนะครับ วันศุกร์นะครับผม วันศุกร์สบายสบาย พุ่นบ่าวฟุกเพิ่นตัดไปแล้วพุ่น
ครับ
โอ้น จวดนะครับ อันนี้คือตัดเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้น ยาวไปพุ่น ร่องหนึ่งก็ 130 40 ต้นนะครับ นั่นก็หุ่นอานนท์นะครับ กำลังตัดไป แต่ว่ากิ่งนี่บ่หนาปานใดพี่น้อง กิ่งบ่สูงปานใดนะครับ ก็พอได้ตัดเหรียญไปอยู่
สูงนะครับ บ่สูง
เอา หนึ่ง สอง สาม ได้ไหม
หนึ่ง สอง สาม
โอเค
นิดนึง ฉากหนึ่ง อีสเลต
มันนี่ครับ มันบ่ได้งามปานใด เพราะว่ากิ่งมันเกิดทางใต้หลายพี่น้อง ระยะห่าง นี่บ่เข้าพี่น้องเอ้ย
บอกราคาเลยเจ้านะ
ตัดราคานะครับ ราคาตัดต้นละบาท 50 บาท 50 1 บาท 50 นะครับ เป็นเงินเชเกลนะครับผม บ้านเฮาก็ติประมาณต้นละ 10 กว่าบาทพี่น้อง มันหกหนามนี่แหล้ว
เลยสมัครกับเจ้าเอ้ย เอาสมัครมาพี่น้อง
นี่นะครับ จะได้เป็นแบบนี้พี่น้องนี่ เอาเบิ่งต่อไปพี่น้อง นี่ครับ งาตั้งๆ แบบนี้ก็จะเลือกยากพี่น้อง นี่อยากได้งาแบบนี้นะครับ กิ่งอยู่กลางแบบนี้มันสิดีนะครับผม กิ่งมันน้อยพี่น้อง มันบ่งาม ตรงมันต้นยังใหม่อยู่ อ๋อ นี่คือสิแล้วหนึ่งต้นแล้วพี่น้อง สิได้บาท 50 แล้วนี่ เมื่อกี้ว่าคันบ่ได้หลาย เพิ่นก็สิให้ 2 บาทอยู่พี่น้อง นี่ครับผม ต่อประมาณนี้ครับ ระยะของต่อนะครับ ประมาณ 4 นิ้ว 4 นิ้ว 4 นิ้วนะครับ ไปต่อพี่น้อง ครับผม นี่ก็เป็นแต่งแล้วนะครับผมพี่น้อง กิ่งบ่ค่อยงามนะครับ บ่งามปานใดพี่น้อง ก็ผู้ตัดแปดแหน่ ก็ผู้ตัดหกแหน่ก็มีนะครับ ตัดบ่คือกันนะครับ แต่ละคน ปลากันไก่มือมันขาดต่อบ่ออกพี่น้อง มันเป็นต่อแห้งนะครับ ต่อแห้งมันหนีบบ่เข้าพี่น้อง มันมีหยังหลายครับ แต่งกิ่งเริ่มปลาที่สองนี่พี่น้อง โอ้ปลาใหญ่ ผมข้ามไปพุ่นก็จะแม่น อยู่ฮ้อนนี้นะครับผม ปลานี่นี่ครับก็จะแม่น องุ่นไร่เม็ดนะครับองุ่นกินหมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นองุ่นไวน์ นี่ครับผม บรรยากาศดีตัวครับ มื้อนี้ก็มียิงกันนิดหน่อย ครับผม ก็เริ่มสิเปลี่ยนอากาศก็เริ่มเปลี่ยนแล้วพี่น้อง นี่ครับ ต้นก็จะเฮ็ดแขนแบบนี้นะครับพี่น้อง เอาฝากไว้ซ้ำนี่ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม